อยากขายดีขายได้ทุกอย่าง คุณต้องทำแบบนี้ครับ เพราะนี่คือจิตวิทยากระตุ้นการซื้อของลูกค้า ไม่ว่าคุณจะขายของเล็กหรือขายของใหญ่ ขายของราคาถูกหรือขายของราคาสูง คุณจะสามารถปิดการขายลูกค้าได้โดยที่เขาไม่รู้สึกว่ามันแพงเลย ถ้าคุณอยากขายดี สิ่งที่คุณต้องเข้าใจลูกค้าก็คือ ลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อของกันด้วยอารมณ์ความรู้สึก แล้วค่อยหาเหตุผลมาสนับสนุนมา support ความคิดของเขาให้แข็งแรง ให้การซื้อของเขามันดูมีความฉลาด คือถ้ามนุษย์จะซื้อกันด้วยเหตุผลจริงๆแล้วเนี่ย ดินน้ำลมไฟจะต้องเป็นสิ่งที่แพงที่สุดในโลก เพราะว่าถ้าขาดอากาศขาดน้ำคือตายนะครับ เราซื้อน้ำในราคาที่ถูกมากๆ แต่กลับซื้อเพชรซื้อทองคำในราคาที่สูงลิบเลย ทั้งๆที่เพชรแหวนทองคำเหล่านั้นเนี่ย ถ้าเราขาดมันไปเราก็ไม่ตายนะคุณ แต่ที่ราคาสูงเพราะอะไร เพราะมันมีปริมาณน้อย ใครได้ครอบครองแล้วจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษ พอเข้าใจวิธีคิดตรงนี้แล้วคุณจะเห็นได้ว่าต่อให้สินค้าที่คุณขายอยู่ หรือคุณจะขายอะไรก็แล้วแต่ เพราะงี้ไง ไม่ว่าสินค้าคุณหรือว่าสิ่งที่คุณขายอยู่มันจะมีราคาแพงแค่ไหนก็ตาม ถ้ามันไปโดนอารมณ์ของคนเมื่อไหร่นะ เขาพร้อมที่จะจ่ายเงินคุณมากเท่ากับที่คุณตั้งราคาเลย คือถ้าลูกค้ามาบอกว่าของที่คุณขายเนี่ยมันมีราคาแพงเกินไป เขาอาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของคุณ กับอีกอย่างหนึ่งคือคุณยังขายไม่ถึงระดับอารมณ์ในการซื้อของเขา อารมณ์อ่ะมันมีการไต่ระดับอยู่เสมอ ถ้าคุณสามารถทำให้เขาไปถึงจุดสุดยอดของอารมณ์ เขาจะคิดและตัดสินใจเร็วมากครับ เพราะอะไรรู้ไหม สมองมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่สองส่วน คือสมองส่วนทำงานเร็วกับทำงานช้า เวลาที่คุณคิดเลขหรือว่าคำนวณอะไรก็ตามต่างๆ หรือการวิเคราะห์พวกนี้เราเรียกว่าเป็นการใช้สมองส่วนบนสุด มันจะทำงานช้าครับ แต่ลองสังเกตดูเวลาที่คุณเจอใครก็ตามเขาพูดขัดหู แล้วมันรู้สึกขัดใจอะ ตรงนี้แหละสมองส่วนอารมณ์จะทำงาน แล้วมันจะทำงานเร็วมากฉะนั้นเวลาที่เราเถียงกับใครก็แล้วแต่หรือเราหมั่นไส้กับใครเนี่ย สมองส่วนทำงานเร็วมันทำงานปุ๊บ มันจะตัดสินใจทุกอย่างได้เร็วมาก คือบางทีถ้าเจออะไรขัดใจเราอาจจะเผลอพลั้งปากพูดออกไปโดยที่ไม่ได้คิด ไม่ได้กลั่นกรองคำพูดได้อย่างรอบคอบ นี่มันคือสมองส่วนทำงานเร็วไงครับ แล้วมันมีคำพูดหนึ่งที่นักขายระดับเซียนเคยพูดไว้ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่น่าเจ็บปวดมาก เขาบอกว่าถ้าเราสามารถขายของไปที่สมองส่วนทำงานเร็วได้เมื่อไหร่ มนุษย์จะมีความเฉลียวฉลาดน้อยลงครับ นี่เป็นวิทยาศาสตร์ทางสมองคุณ มันเหมือนกับการที่สมองส่วนอารมณ์เนี่ยมันมีอำนาจควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าเราไปพูดเรื่องราคาหรือว่าไปพูดอะไรก็ตามที่มันต้องคิด มันต้องวิเคราะห์ หรือว่ามันต้องคำนวณเนี่ย มาละ สมองส่วนทำงานช้าขึ้นมามีอำนาจและครอบครองสมองทั้งหมด ทีนี้ล่ะ เวลาเขาจะซื้ออะไร เขาก็อาจจะคิดนานหน่อย หรือบางทีคิดจนไม่ได้ซื้อเลยด้วยซ้ำ พอคุณได้ฟังแบบนี้แล้ว ยิ่งคุณทำให้ลูกค้าเกิดอารมณ์มากขึ้น มากขึ้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ลูกค้าจะตัดสินใจเร็วขึ้น เร็วขึ้นไปเรื่อยๆครับ มีเคสตัวอย่างการขายง่ายๆ ให้คุณรู้วิธีการเพิ่มอารมณ์เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น ผมเคยไปดูคอนโดอยู่โครงการหนึ่ง นัดนายหน้าอสังหาเรียบร้อยเลยครับ คนที่หนึ่ง พอเจอกันเท่านั้นแหละ ภาพแรกที่ผมเห็นนะครับ ก็ยังงงอยู่ เฮ้ย มันใช่คนที่เราคุยกันในไลน์ไหม เพราะในไลน์กับตัวจริงไม่ตรงปกไม่เหมือนกัน การแต่งตัวในไลน์เนี่ยจะดูดีกว่าด้วยซ้ำ ซึ่งอ่ะเราก็ไม่อะไรมากมายพูดคุยกันนิดนึง เขาก็บอกแล้วว่าขออภัยนะคะพอดีห้องอาจจะยังไม่ได้ทำความสะอาด อาจจะมีฝุ่นเคลอะนิดนึงนะคะ เสร็จปุ๊บก็พาเราขึ้นไปดูห้องที่จองไว้ เปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละ อื้อหือ บรรยากาศคือระอุพอสมควรเลย แล้วห้องเนี่ยมันจะมีกลิ่นของฝุ่นเยอะพอสมควร เพราะเหมือนกับเป็นห้องใหม่ที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะคุณ แล้วพื้นเนี่ยไม่สามารถถอดรองเท้าเหยียบได้นะ เพราะฝุ่นมันเกาะเคลอะ พอเข้าไปดูสภาพในห้องมันใหม่นะ แต่มันก็รู้สึกไม่ถูกใจอะ คิดแล้วล่ะ โอ้ ยังไงโครงการนี้ไม่เอาแน่ๆ ไม่ซื้อไม่ชอบอะไรประมาณนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะพาไปดูห้องต่อไปนะ ห้องที่สอง ห้องที่สามก็ตาม ก็ยังปิดใจอยู่ดี คิดแล้วล่ะว่าคงจะไม่เอาโครงการนี้ แล้วก็ปฏิเสธเขาไป จิตใจตอนนั้นคือมันปิดประตูแล้ว คิดว่าคงจะไม่มีวันที่เงินจะหลุดออกจากกระเป๋าได้แน่นอน แต่ก็นัดนักขายคนที่สองไว้ครับ เราก็เลยไปเป็นอีกเฟสหนึ่ง ทีนี้นักขายคนนี้แตกต่าง พอไปเห็นปุ๊บ โอ้โห มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขาแต่งตัวดีมากอะ แต่งกายดูน่าเชื่อถือ ยังไงยังไงก็ดูแลเราได้แน่นอน ทีนี้คุณมาดูวิธีการขายกัน ต้องบอกก่อนว่าคอนโดที่ผมไปดูเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะ มาดูซิว่านักขายคนนี้จะปิดการขายผมได้ไหม เขาก็พาผมเนี่ยไปดู Facility หรือว่าพื้นที่ส่วนกลางนั่นแหละว่าในคอนโดที่เราซื้อมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง เราย่อๆให้คุณฟังก็คือ เขาพาผมไปห้องหนังสือ ไปบนดาดฟ้าที่มีสระน้ำ และเป็นเวลากลางคืนที่เห็นแสงไฟระยิบระยับ มีห้องสัมมนาให้เราจัดฝึกอบรม มีห้องโยคะ ห้องออกกำลังกาย สถานที่เดินเล่นบลาบลาบลาเยอะมาก ยิ่งเดินชมแต่ละห้องเนี่ย ความรู้สึกในการอยากได้มันก็ยิ่งมากขึ้น หลังจากชมสถานที่ส่วนกลางเสร็จปุ๊บ มาดูห้องคอนโดจริงๆเนี่ย พอเปิดประตูไปเท่านั้นแหละ โอ้โห แอร์ฉ่ำชื่นเลย แล้วกลิ่นห้องเนี่ยหอมมากๆ เข้าไปสามารถอยู่ในห้องได้นาน ห้องสะอาดเอี่ยมใหม่เลย คือรูปแบบห้องเนี่ยไม่ต่างจากนักขายคนแรกเลยครับที่พาเราไปดู แต่ว่าสภาพและบรรยากาศมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ในที่สุดสิ่งที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้มันกลับเป็นไปได้ ผมตัดสินใจจ่ายเงินให้เขาโดยที่ไม่ลังเลสักนิด คุณเห็นความแตกต่างของคนที่ขายได้และขายไม่ได้ไหม คนที่ปิดการขายได้ง่ายๆ เพราะเขาขายไปที่อารมณ์ความรู้สึก ตั้งแต่แรกเห็นเขาก็แต่งตัวดูดีน่าเชื่อถือ รวมไปถึงการพาไปในพื้นที่แต่ละห้อง ห้องก็สวยเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นห้องหนังสือ ห้องโยคะ มีห้องซาวน่าด้วยนะ ทุกห้องมันเกิดอารมณ์ความรู้สึกทำให้ผมอยากอยู่ที่นี่จริงๆอ่ะคุณ พอดู Facility จบเสร็จปุ๊บ เขาก็บอกว่าที่เนี่ยพอมาดูทั้งหมดแล้วแค่ Facility ก็คุ้มแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักอาศัยของเรากันนะคะ เป็นไงครับ แค่ดู Facility เนี่ยตัวเลขในใจเราก็พุ่งสูงปรี๊ดแล้ว พอเราไปดูห้องพักอาศัยอีกเรายิ่งแบบ เฮ้ย พอมาถึงจุดนี้ราคาที่เขานำเสนอมาเนี่ย มันถูกไปเลยอะ ถอดบทเรียนให้คุณได้เห็นภาพชัดแล้วไปใช้งานได้ก็คือ คนที่สองขายไปที่ context ที่แปลว่าบริบทรอบๆเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปในห้อง มันเลยทำให้เราเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่ดี ไม่มีใครซื้อของด้วยอารมณ์ที่ไม่ดีนะครับ คนส่วนใหญ่อยากซื้อของแล้วอารมณ์ดีด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งแตกต่างจากคนแรกที่แบบพาไปดูห้องเลย แล้วห้องก็ไม่ได้สะอาดอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราหงุดหงิดมาก ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะขายสินค้าหรือขายอะไรก็แล้วแต่ให้ลูกค้าอารมณ์ดีเข้าไว้ครับ แล้วคุณจะขายของได้ง่ายมากๆ คุณจะเห็นได้เพิ่มเติมว่าคนที่สองเนี่ยมีการนัดเวลาเป็นช่วงกลางคืนด้วย อันนี้ยิ่งเข้าทางนักขายสุดๆ เพราะเวลาที่คุณขึ้นไปบนด่านฟ้า ถ้ามองลงมาจะเห็นไฟทั้งเมืองวิบวับวิบวับมาก แล้วสวยแบบสุดๆ ในขณะคนที่สองเรามาเจอกันตอนกลางวัน บอกเลยว่าบรรยากาศแบบร้อนสุดๆอ่ะคุณ นี่ไง เวลาไม่เหมาะสม มันก็คือ context ที่ไม่สมบูรณ์นั่นแหละ พอนึกภาพออกใช่ไหมครับ แต่ทีนี้คุณต่อให้สินค้าดีแค่ไหนก็ไม่ได้หมายความว่าจะขายได้กับคนทุกคนนะคุณ ถ้าคุณอยากเป็นนักขายที่ปิดการขายแบบเก่งๆ คุณต้องรู้จักลูกค้าให้มากและลึกพอ อะอย่างเรื่องคอนโดที่มันคลิกต่อใจหรือว่าโดนใจเราเนี่ย เป็นเพราะอะไร เพราะว่านักขายคนที่สองเขารู้จักว่าผมเนี่ยทำอาชีพที่เกี่ยวกับการสอนด้วย เขาก็พาไปดู Facility ที่เกี่ยวกับห้องที่เราจะสามารถใช้งานได้เกี่ยวกับการสอนโดยตรง เห็นไหมครับว่ามันโดนใจตรงนี้ผมด้วย แล้วถ้าเขารู้นะว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ด้วยเนี่ย มันต้องอัดเสียง มันต้องใช้เสียงถูกไหมครับ หรือบางทีผมต้องสอนออนไลน์ เขาก็รู้อีก มันต้องใช้เสียง ต้องนำเสนอห้องยังไงให้มันตอบโจทย์เรา เช่น ห้องนี้นะคะ เวลาน้องอัดเสียงเนี่ย จะไม่มีเสียงอะไรใดๆแทรกเข้ามาเลย เพราะว่าห้องนี้คือปิดสงบมากจริงๆ ต่อให้เราเปิดแอร์องศาเท่าไหร่ก็ตาม เสียงแอร์ก็ไม่มีทางเข้าไมค์ เพราะแอร์นี้คือแบบซื้อมาอย่างดี เรียกได้ว่าเงียบฉี่เงียบจนไม่ได้ยินเสียงอะ งั้นคุณไอเฟลสบายใจได้ ห้องนี้นี่คือเหมาะกับการทำอาชีพยูทูบเบอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ เป็นยังไง ซื้อเลยใช่ไหมครับ คือเวลาที่คุณขายของหรือขายสินค้า คุณต้องรู้จักลูกค้าแล้วนำเสนอให้ตรงมากที่สุด ถ้ามันไม่ตรงความต้องการไม่มีทางที่เขาจะซื้อครับ อ่ะอย่างสมมติว่าวันนี้คุณขายเครื่องสำอาง แล้วแบบเป็นเครื่องสำอางชิ้นนี้แบบทาหน้า แล้วช่วยทำให้หน้าใสได้ด้วย ช่วยทำให้ลดฝ้าได้ด้วย ช่วยทำให้แบบลดสิวได้ด้วย สมมตินะมันมีแบบนี้ ก็มีลูกค้ามาถามคุณว่า เอออยากถามว่าเป็นฝ้าค่ะ อยากจะใช้ครีมตัวเนี้ย ไม่ทราบว่าครีมตัวนี้รักษาได้ไหมคะ อาการแบบนี้ เราก็ต้องขายให้ตรงจุดตรงความต้องการ ถ้าเราไปบอกว่าโอ้ครีมตัวเนี้ยค่ะ นอกจากรักษาฝ้าได้แล้วยังแบบช่วยให้ลดสิว ลดสิวไม่พอนะคะ ยังทำให้หน้าใส นี่คือแบบขายแบบครอบจักรวาล ถามว่าสินค้าคุณภาพดีไหมครับ ดี แต่ถามว่าลูกค้าจะซื้อหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง มันเหมือนกับการที่คุณน่ะจะไปหาหมอ คือคุณมีอาการคัดจมูกถูกไหม ไม่มีอาการไอ คุณแค่ต้องการหายจากอาการคัดจมูกถูกปะ ถ้าหมอนำเสนอมาว่า อ่า เอายาแก้ไอไปด้วยนะ แล้วก็เอายาแก้ปวดเมื่อย แก้ปวดหัวไปด้วย มันไม่เกี่ยวกันถูกปะ มันแค่เป็นที่จมูกไง สรรพคุณของสินค้า ร้อยแปดพันเก้า ไม่สู้เพียงสรรพคุณเดียวที่ตอบโจทย์นะครับ งั้นวันนี้ถ้าคุณยิ่งรู้จักลูกค้านะ พูดอะไรก็ถูกใจลูกค้าครับ ให้เอาปัญหาหรือความต้องการเนี่ยมาเชื่อมโยงหรือเอามาผูกกับสินค้าหรือบริการของคุณให้ได้ แล้วขายให้ตรงความต้องการ ถ้าทำได้ทำตรงจุด คนเราจะเกิดอารมณ์ความรู้สึก เริ่มมีความอยากซื้อ เริ่มมีการอยากตอบสนองความต้องการของตัวเองครับ และนี่คือจิตวิทยาการขายแบบเบื้องต้นครับ จริงๆยังมีอีกจำนวนเพียบและมหาศาล episode นี้เป็นการทดลองดูก่อนว่าคุณชอบจิตวิทยาด้านเกี่ยวกับการขายไหม ถ้าชอบเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย จะเอาความรู้ด้านนี้มาให้อีกจำนวนเยอะๆ ถ้าคุณชื่นชอบจิตวิทยาการขายพิมพ์ใต้โพสต์นี้มาเลยว่าชอบมากๆ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อๆไปในอนาคตจะมาแชร์ด้านการขายอยู่เรื่อยๆนะครับ และที่สำคัญถ้าคุณเพิ่งมาฟังในช่องนี้เป็นครั้งแรกที่เกี่ยวกับจิตวิทยาการขายการโน้มน้าวยังมีจิตวิทยาการพูดการโน้มน้าวใจคนอีกจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ กดติดตามกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปในอนาคต และที่สำคัญตอนนี้มีกลุ่มฟรี ชื่อว่ากลุ่มพูดพิชิตใจแบบคนเจ้าเสน่ห์ เปิดฟรีในกลุ่ม Facebook ครับ คุณสามารถกดเข้ามาอยู่ในกลุ่มได้ จะมีลิงก์แปะอยู่ด้านล่างหรือว่าตรง description ตรงคอมเมนต์นะครับ และพบเจอกันใหม่ใน episode ต่อไปกับผม ไอเฟล Amazing Storytelling ครับ